ข้อต่อไปจะพูดว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความไม่มีอะไรเป็นพิรุธ พิรุธคือความไม่ถูกต้องนะ ถ้าพิรุธแล้วก็มีเรื่องนะถ้าพิรุธก็มีเรื่องนะ ไม่พิรุธนี่เป็นคุณธรรมของทศพิธราชธรรมข้อหนึ่งที่พูดกันมากมายแล้วเรื่องทศพิธราชธรรม ไม่พิรุธทางวัตถุ ก็ไม่เกิดปัญหาทางวัตถุ ไม่พิรุธหรือผิดปกติทางร่างกาย ก็ไม่เกิดปัญหาทางร่างกายไม่พิรุธทางจิตก็ไม่เกิดปัญหาทางจิต ไม่พิรุธทางสติปัญญาหรือวิญญาณก็ไม่เกิดปัญหาทางจิตหรือวิญญาณ พุทธศาสนาสอนความถูกต้องหรือสัมมัตตะมันก็ไม่มีอะไรพิรุธ ทางวัตถุมันก็มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเป็นปัญหา เดี๋ยวนี้ทางวัตถุยุ่งยากทางปัญหาทางเศรษฐกิจบ้างทางอนามัยบ้างทางนิเวศวิทยาบ้างที่ว่าเป็นปัญหาอย่างยิ่งก็พูดกันทั่วโลกเรื่องนิเวศวิทยา คือความไม่ถูกต้องในทางวัตถุ แต่ถ้าถือหลักพุทธศาสนาแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้ความไม่ถูกต้องทางวัตถุจะเกิดขึ้นไม่ได้ ความไม่ถูกต้องทางร่างกายก็เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นนี่ โรคภัยไข้เจ็บก็เพิ่มมากขึ้นแปลกๆกันรักษาไม่ถูกกันนะ ที่ค้นค้นคว้าได้รักษาได้ก็หายไปแต่ของใหม่ก็เกิดมาเป็นโรคที่ไม่รู้จะรักษากันอย่างไรอยู่เรื่อยไปเรื่อยไป ตามกฎอิทัปปัจจยตาสร้างของใหม่ขึ้นมาเสมอ ทางจิตก็ไม่วิปริต ถ้ามันไม่ ถ้ามันมีความตื่นอยู่ด้วยสติและจิตไม่วิปริต จิตจะเป็นสมาธิไม่เกิดนิวรณ์ ถ้ามีสติอยู่เสมอก็ไม่ผิดพลาดทางปัญญาไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนถ้ามีสติอยู่เสมอตื่นอยู่เสมออะไรจะเข้ามา ก็ไม่จับฉวยเอาความเป็นตัวตนของตน ก็นี่ก็ตื่นอยู่เสมอมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอว่าเราทำเราทำนี่เพื่ออะไร ให้มันมี เหตุผลที่บอกได้ว่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ช่วยกันรักษาความถูกต้องส่งเสริมความถูกต้อง ถ้าพุทธศาสนายังมีอยู่ในโลกโลกนี้ก็แสงสว่างมีอยู่เสมอตื่นอยู่เสมอโลกนี้ก็จะไม่หลับ ถ้าพุทธศาสนามีอยู่ในโลกโลกนี้ก็จะไม่หลับ มันคือไม่หลงทำผิดอะไร ศาสนาแห่งความตื่นอยู่เสมอ สุดท้ายพุทธศาสนาคือศาสนา แห่ง การรู้ สิ่งที่ วิญญูชนควรจะรู้ คนโง่หรือปุถุชนก็พูดยากพูดลำบาก แต่ถ้าวิญญูชนก็พูดได้ว่าเขาควรจะรู้อะไรบ้าง พุทธศาสนาจะสอนสิ่งที่ควรรู้นั้นครบทุกอย่าง ใครบวชพระ หรือเรียนธรรมะศึกษามาแล้วก็ได้เรียนเรื่องสัพปุริสธรรมะเจ็ด สัพปุริสธรรมเจ็ด อัตถัญญูธัมมัญญู อัตตัญญูกาลัญญู มัตตัญญู ปริสัญญูปุคลัญญู รู้จักความถูกต้องในส่วนที่เป็นเหตุ ในส่วนที่เป็นผล ในส่วนที่เป็นตนเอง เหตุผลตนประมาณประมาณที่ถูกต้อง กาลเวลาที่ถูกต้อง บริษัทบุคคล ที่ถูกต้อง เอกชนที่ถูกต้อง เหตุที่ถูกต้อง ก็จะเกิดผลดีผลที่ถูกต้องมาจากเหตุที่ดี รู้จักตัวเอง อย่างน้อยก็รู้จักว่า ธรรมชาติสร้างตัวเองมาสำหรับให้พัฒนาเอาได้ตามชอบใจจะต้องการอะไรก็ได้ แต่ก็เอาไปถลุงเล่นหมด ไม่ใช่เป็นประโยชน์อะไรตายเปล่า รู้จักตนเองอย่างนี้กันจะบ้าง ประมาณว่าเท่าไรพอดีเท่าไรพอดี แม่ครัวที่ไม่รู้จักประมาณก็เป็นแม่ครัวที่โง่ที่สุดแหละ เห็นไหม มันใส่เกลือมากไปบ้างใส่น้ำปลามากไปบ้างใส่พริกมากไปแล้วแล้วมันจะกินได้อย่างไรเรา นี่แต่ว่าเรื่องเล็กน้อยๆมันยังเป็นอย่างนี้ เรื่องอื่นๆทุกเรื่องมันต้องรู้ประมาณที่พอดีว่ามันควรจะอะไรเท่าไรอะไรเท่าไร กาลเวลานี่ก็มัน เวลาที่ถูกต้องเวลาที่ควรน่ะ ทำอะไรเมื่อไรอย่างไรที่ไหนเท่าไรเนี่ยเวลาเวลาที่ถูกต้องในกาลันอยู่ บริษัทคือคนที่เขารวมหัวรวมหมู่กันเป็นกลุ่มๆนะรู้จักเขาให้ดีนะ ถ้าไม่รู้จัก เขาไม่ดีเขาเตะกลับมา ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ รู้จักเขาให้ดีๆเถอะจะได้ประสานงานกันและได้ ได้พัฒนา ที่เหลือแต่บุคคลเพียงคนเดียวก็รู้จักเขาให้ดีๆจะเข้าไปหาเข้าไปสมาคมเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปต้องการอะไรก็ รู้จักเขาให้ดีๆ จำไว้ง่ายๆเหตุผล ตนประมาณกาลบริษัทบุคคลเจ็ดอย่างนี้สิ่งที่วิญญูชนควรรู้ พุทธศาสนามีให้ครบ รู้จักเจ็ดอย่างนี้และช่วยตัวเองได้ ไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากภูตผีปีศาจผีสางเทวดาพระเจ้าอะไรที่ไหนไม่ต้องมันช่วยตัวเองได้ ถ้ามันรู้สิ่งที่ควรรู้เจ็ดประการนี้แล้ว จึงพูดว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่ง สิ่งที่วิญญูชนควรจะรู้ พูดกลับอีกอย่างหนึ่งว่าใครรู้สิ่งเหล่านี้ผู้นั้นเป็นวิญญูชน คนรู้เป็นสัปปุริสชนเป็นบุรุษผู้มีความสงบ มีความสงบเป็นสัตตบุรุษ เอาละยี่สิบอย่างแล้ววันนี้ เวลาก็หมดแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยแล้ว แถมให้ยี่สิบอย่างยี่สิบอย่าง วันละยี่สิบอย่างสามวันมาแล้วนะ หกสิบอย่างแล้วนะ ยังไม่จบนะ อย่าเพ้อคิดว่าจะจบ ก็ต้องอีก นี่หกสิบอย่างแล้ว และการบรรยายนี่มันสมควรกับเวลา หรืออะไรอะไรแล้วต้องขอยุติ การบรรยายเป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลาย สวดบทธรรมบาลีคณะสาธยายมีใจความส่งเสริมกำลังใจ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นต่อไปในกาลบัดนี้